ครับผมสวัสดีครับอันนี้ก็พามาชมแมคโครนะ Komatsu ครับ ตอนนี้ก็ทำทางนะ แมคโครทำทางให้รถขนดินลงฮะตอนนี้ ทางลงฝั่งซ้ายนะครับมีปัญหานะฮะตอนนี้คือ รถขึ้นไม่ได้นะครับรถติด นี่ครับ ผลจากการฝนตกเมื่อคืนนะฮะ แมคโครก็เลยเปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับผม อันนี้ทำทางขึ้นใหม่ฮะ กับ Komatsu ครับ เก่าแต่เก่าฮะไม่ธรรมดาครับอันนี้ นี่มีแต่งกระจกนาซาด้วยฮะ เรียบๆนะฮะ เปิดทางขึ้นใหม่ครับผมรถดำก็รอคิวนะฮะหลายคันเลย อันนี้รถร่วม7คันนะฮะซึ่งอีสานก็มา เนี่ยครับเปิดทางขึ้นใหม่ครับ เอาแบบสวยๆหน่อย ดินฝั่งนี้ดูจะแข็งกว่านะฮะ ฝั่งนู้นแบบโอ้โห รถขึ้นไม่ไหวนะฮะเหนียว หนืดลื่นนะที่สำคัญลื่นนะฮะ ทดลองมา2คันแล้วครับ อีซูซูนะฮะ ร็อกกี้นะครับ175ขึ้นไม่ไหวครับ แล้วก็ ร็อกกี้195ครับผมอีกคันนะฮะ ก็ไม่ไหวครับ แต่ว่ามีคันขึ้นได้อยู่คันเดียวครับผม ฮีโน่ครับผม JO8E ครับผม240แรงนี่สบายๆฮะ เคลียร์เส้นทางใหม่ครับ อยู่กับ Komatsu ครับผม เนี่ยฮะ เหยียบให้ดินแน่นก่อนนะไมโครจะทดลองเส้นทางก่อน ดินตรงนี้โอเคนะครับ แมคโครเจาะดูแล้วฮะว่า แข็งนะครับแข็งพอครับ ไม่น่าติดครับฝั่งนี้ แต่อยู่ที่ฝั่งทางขาออกนะครับอาจจะมีลื่นๆนะ เส้นทางใหม่ครับ ไปแล้วครับผม เรียบร้อยนะฮะทางใหม่ นี่ก็มีรถร่วมอยู่7คันครับ นี่ครับสายเหลืองก็มาโรโบคอปมามีเดก้ามี อีซูซูมากมายครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดลองวิ่งกันนะฮะ โอเคครับผม เสร็จสิ้นกับการทำงานนะครับของแมคโคร Komatsu ครับผม ตอนนี้ทำทางเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ว่ากันไปครับผม ขอจบคลิปแมคโครการทำถนนนะฮะ ให้กับรถดำแต่เพียงเท่านี้นะครับแมคโครไปแล้วฮะทดสอบเส้นทางครับผม อย่าลืมกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube DJ ชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ